ครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับ หรือว่าทางเพจ Facebook ยุ้ยรถไถเมืองช้างครับผม สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ยังอยู่กับหน้างานไถครับที่เทศบาลตำบลสกุดครับผม เริ่มแรกว่าจะเจ้าของนาบอกว่าจะปั่นครับ พอมาดูนาแล้วทีนี้ครับฝนตกใส่ช่วงนั้นครับ แล้วก็เฮ็ดให้ดินมันนี่ครับ ดินมันแกบครับพี่น้องหมองฟู่กับฟู่อยู่ครับ แต่ว่าหมองที่ว่าดินมันแกบเขาจะเฮ็ดยากครับ จากรอบเขาจะเลียนได้ ให้2 750กาที่เป็น ให้หนึ่งเป็นสั่นครับรอบกะ ต่ำลงมาครับ ก็เลยตัดสินใจ บอกเจ้าของนาครับไถเอาดีกว่าครับ ก็พื้นที่ก็15ไร่ครับผม3แปลงครับ1 2 3ครับติดคลองครับ ผู้ประกอบเนี่ยครับฝนก็มืดมากครับผม มืดมากแต่ฝนตกพี่น้องครับ อย่าลืมครับผมรับชมอยู่จังหวัดใดเขตใดอำเภอใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับผม หน้างานไถขาดครับผมไถวางขาดครับ ไถวางขาด ไร่ละ250ครับ นี่ครับเขตนี้ ไถวางขาดไถไร่ละ250ครับ อ๋อปั้นกับ250ครับพี่น้อง นะครับ ทีแรกเจ้าของเพิ่นอยากปั้นครับเพิ่นว่าหมองไหนหญ้าหลายๆเพิ่นจะปั้น2รอบนะครับปีที่แล้วเพิ่นปั้น2รอบ เพิ่นว่ามันบ่ค่อยมีหญ้าขึ้นมานะครับ กับปีนี้ผมว่ามันแก็บแห้งก็เฮ็ดยากแต่ว่าปีที่แล้วก็จังซี่ครับแต่ว่าปีที่แล้วมันก็ต่างกัน หญ้าสิหนากว่านี้ครับปั้น2รอบก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าปีที่แล้วมันก็อยากซุ่มกว่านี้นะครับปีนี้มันเป็นแห้งๆเจ้าของก็เลย เปลี่ยนนะครับกับพอดี รถไถก็สิเฮ็ด ง่ายขึ้นกว่าเก่านะครับมาไถก็ หน้างานมันก็สิ ได้ดีกว่าปั้นก็สิเลียนลบหลายรอบนะครับไถก็สิดีกว่าแน่ เฮาก็บ่ได้ไป ฝืนรถหลายนะครับถ้าปั้นก็จะฝืนรถแน่เพราะว่าหมองไหนดินแก็บๆก็สิปั้นยากนะครับ พอฝนตกใส่ช่วงนั้นนะครับ ครับอ่ะ อยู่กับหน้างานไถครับผม ตอนนี้ก็ไถอยู่ที่ไฮ2ครับ แต่ส่วนมากก็ไถประจำกับมีแต่เกียร์2ครับ ไฮ2ไถวางขาดครับผม หญ้ากะเครื่องหญ้าไว้ที่ต้นบักคีอ้นครับ บักคีอ้นกะกำลังเป็นเบี้ยหน่อยๆขึ้นมาครับ งานก็สิประมาณนี้ งานไถขาดครับ ไถคราด นะครับมืดมากครับ ก่อนบางไงครับตกบ่มื้อนี้รุ่นให้ตกครับนี่ เขาผมอยู่ข้างๆครับนี่ สองแปลงติดกันไปนี่สามแปลงครับ รอแต่ฝนมาครับตอนนี้เขาก็ได้อยู่ประมาณ3ใบ4ใบแล้วครับหนูก็เริ่มเจาะพี่น้องเป็นคือกันบอนะครับเขตทางอื่น ขางหัวแท้นี่บ่ต้องห่วงครับตายแล้วนาบครับเพราะว่าหนูมันกัดครับหนูซิ่งครับ หนูซิ่งหน่อยมันกัดครับ แดดบ่ายสามพี่น้องโว้ยฮ้อนคักครับ หน้างานไถ อยู่กับ L5018 ครับผม มาถารุ่นกันพี่น้องนะครับน้องไม้ของเขาจะเป็น รถไถหรือว่าจะเป็นรถดำครับมาลุ้นกันครับผม น้องใหม่ของเราจะเป็น คลอดออกมาจะเป็นรถไถหรือว่ารถหกล้อดำครับ เพราะบิ่งนี่เป็นดินทรายเลยครับพี่น้องบิ่งนี่เป็นดินทรายครับ ที่ก็คอนโทรล มองลึกก็สิลึกครับมอง ดินแข็งก็มีครับ ทรายแต่ว่าดินมันแข็ง ก็สิไถยากแน่ มองลึกก็ลึกปรับยากครับ ห้าแปลงนี่ มาถารุ่นกันครับ ไปเบิ่งขาด ครับ ขาดของผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นี่นะครับ เล็กขาตัวใหญ่ก็จะเป็นล่าง ซีครับ ล่างซีก็จะ ใส่ล่างสามประกบอีกเทื่อนึงครับ แขนตัวน้อยจะเป็น ล่างสามครับ ส่วนตัวใหญ่ก็จะเป็นล่างซีครับ กับว่านักครับขาดตัวนี้ ก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยได้ถอดออกนะครับ คาดตัวนี้ถือว่าบ่หนัก พอดีนะครับ พอดี บ่หนักจนเกินไป ถือว่าพอดี สำหรับคาดตัวนี้ ซื้อมาตอนนั้นในราคา 4,500 ครับ ใส่มาได้เจ็ดนานี่แหละครับผม จบฤดูกาลนี่ก็เข้านาที่ 7 ครับผม ถือว่าผ่านไปนาที่ 7 ตอนนี้ก็เบิดงวดเป็นที่เรียบร้อยครับ เป็นไทยก็มาถ่าลุ้นกันครับว่าน้องใหม่ออกมาจะเป็น ระหว่างหกล้อกับรถไถนี่ยังบ่ทันได้ฟันธงครับ คิดหนักอยู่ครับผม ลุ้นๆ อยู่ คิดบ่ตกครับผม ระหว่างรถไถกับรถหกล้อดำครับ ตัดใจบ่ขาดครับ รถไถก็อยากได้ รถดำก็อยากได้ครับ ตามบ่ถืกเลขครับพี่น้อง จัดมาทั้งสองคันเลยครับ สองอย่างเลย โอเคครับผม โอ้ แดดฮ้อนครับ เมื่อกี้มันบด ก็เลยออกมาถ่ายคลิปนะครับ ตอนนี้แดดออกขึ้นแล้วพี่น้อง ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับผม โทรศัพท์ก็ฮ้อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ